ไม่เป็นไร แล้วทำไม เขาก็เบาหวาน อาการสามเซต
ดีที่ว่า ของอย่างเดียว
อ้าวกล้องของเจอ แล้ว
อันนี้นะพี่ พัฒน์ผู้ชม นายชัยวัฒน์ศรีสุวงศ์ครั้งที่1วันที่18กค2538ถึง24กค2539ครั้งที่2วันที่28กค2539 14สิงหาคม39 นี่มีชื่ออยู่ที่กระทรวงด้วย
เอายืนไปยืนไป เอาแล้ว
กับอาจารย์ชัยวัฒน์ศรีสุวงศ์
เอาหันมาครับแล้วก็ชี้หันมาแล้วก็ชี้
ที่ไหน
ครับ
ได้มันเนี่ย นี่ไป
ก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงว่าจะทำให้ก่อสร้าง
แล้วก็ไปคุยกับท่านปลัดอีกรอบหนึ่ง ท่านชัยวัฒน์เนี่ยท่านเป็นห่วงว่า เดี๋ยวพวกเราที่มาด้วยเนี่ยไม่ได้ยินกันทั้งหมด แล้วเวลาไปถ่ายทอดกันเดี๋ยวจะเกิดไม่ตรงกัน ฉะนั้นก็อยากจะให้ท่านปลัดกับผมเนี่ยมายืนยันอีกทีหนึ่งถึงสิ่งที่ได้คุยกันเมื่อเช้า ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ขณะนี้ยังไม่มีการอนุมัติ ให้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้น สำหรับ โรงงานโค้กแห่งนี้ ยังเลยนะครับอันที่สองที่มีข่าวตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ว่า อดีตอธิบดี ได้ลงนามอนุมัติ ใบอนุญาตไปแล้วเนี่ย ไม่มีครับยังไม่ได้เซ็นใบอนุมัติแต่อย่างใดทั้งสิ้น ยังไม่ได้เซ็นใบอนุมัติแต่อย่างใดทั้งสิ้น ฉะนั้นเนี่ยยืนยันได้ว่าหนึ่งอธิบดียังไม่ได้เซ็น สองเนี่ยโดยนโยบายของกระทรวงก็ยังไม่ได้อนุมัติเรื่องนี้ เพราะรู้และเข้าใจในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอยู่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ มีการร้องเรียนมาหลายครั้งหลายรอบ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ให้ความสำคัญ ไปดูได้เห็นกับตาตัวเองว่าพี่น้องเขากังวลมากจริงๆ ฉะนั้นเนี่ยกลับไปบอกได้เลยว่ายังไม่มีการอนุมัติใดๆทั้งสิ้น ยังไม่มีการอนุมัติใดๆทั้งสิ้น เมื่อเช้าเนี่ยท่านชัยวัฒน์ถามว่า ในเมื่อกระทรวงยังไม่อนุมัติเนี่ย ทำไมจึงปล่อยให้เขาก่อสร้างไปเรื่อย ความคืบหน้าในการก่อสร้างเนี่ย เรียนว่าอำนาจของกระทรวงเนี่ยในการที่จะไปยับยั้งการก่อสร้างเนี่ยเราทำได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น ก็คือว่าเราได้ให้อุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ย ไปสั่งระงับการก่อสร้างมาแล้ว2 ครั้งนะครับ หลังจากเขาไม่ยินยอมเนี่ยเราแจ้งความดำเนินคดีนะครับ แต่ว่าขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยจะให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปทำอย่างอื่น มากกว่านั้นไม่ได้ เพราะกฎหมายให้อำนาจกระทรวงอุตสาหกรรมว่าหนึ่งสั่งระงับการก่อสร้างสั่งระงับครั้งที่หนึ่งสั่งระงับครั้งที่สองยังไม่เชื่ออีกก็ให้ดำเนินคดีอยู่ในขณะนี้ พี่น้องอาจจะไม่เข้าใจว่า ในเมื่อ กระทรวงอุตสาหกรรมไม่อนุมัติเนี่ย ทำไมเขาถึงก่อสร้างอาคารได้ อำนาจในการอนุมัติก่อสร้างอาคารเนี่ยเป็นอำนาจของราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งอบต.เขาดูแลอยู่ อันนี้ไม่ได้โบยไปทางอบต.นะครับอบต.เขามีเหตุมีผลของเขาส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่อำนาจของกระทรวงอุตสาหกรรม ฉะนั้นเนี่ยอธิบายให้ฟังสั้นๆได้เลยว่าเรื่องนี้ยังไม่มีใบอนุญาตให้มีการประกอบการจากกระทรวงอุตสาหกรรมใดๆทั้งสิ้น ยังนะครับ เนี่ยขอชี้แจง หลักๆเท่านี้ครับ เพราะว่ารายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยผมเข้าใจว่าพวกเราที่มากันเนี่ยก็ คือขณะนี้ข้อมูลก็รู้เท่ากันนะว่า จะเกิดปัญหายังไงจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพยังไงเกิดปัญหากับชุมชนยังไงทราบด้วยกันหมดเพราะกระทรวงอุตสาหกรรมไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยได้ติดตามเรื่องนี้มาตลอดเข้าใจเหมือนที่พี่น้องเข้าใจ เข้าใจตรงกันครับ โอเคนะครับท่านอาจารย์มีเพิ่มเรียนนะครับ
มันจะไปแย้งกับที่ท่านอธิบดีได้ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนเมื่อครั้งที่เรามาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วหรือเปล่า
ครับ อย่างนี้ครับ คำชี้แจงของท่านอธิบดีเนี่ย จะให้ทางฝ่ายรัฐมนตรีทางฝ่ายผมทางฝ่ายปลัดไปยอมรับคำชี้แจงนั้นไม่ได้นะครับ โดยนโยบายของกระทรวงเนี่ย ก็ถือว่ารัฐมนตรี ไม่ยอมรับคำชี้แจงนั้น ท่านปลัดเองก็ไม่ได้ยอมรับคำชี้แจงนั้น ครับ
ก็แสดงว่าวันนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมรวมทั้งท่านรัฐมนตรีและท่านปลัดเนี่ยนะยืนยันว่ายังไม่มีการอนุญาต
ถูกต้อง
ให้สร้างโรงงาน ให้เป็นโรงงานนะ
ถูกต้องครับ
คือส่วนของท้องถิ่นเนี่ยส่วนของเทศบาลหรืออบจอะไรต่างๆเราทราบว่าโอเคเขาได้รับอนุญาตตรงนั้นในการสร้างเพราะว่าเขาเสนอขอสร้างอาคาร
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
แต่มันมีปล่องขึ้นมาใช่ไหมฮะนั่นก็คือรูปลักษณะเป็นโรงงานแต่เมื่ออธิบดีได้ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนซึ่งผมก็ได้ถอดเทปมาฟังเนี่ยท่านก็ยืนยันว่าท่านเซ็น โดยอ้างอะไรก็ตามเนี่ยว่าอ้างทางสถานทูตจีนหรือผมก็ไม่เชื่อตรงนี้นะแต่ว่าเป็นคำพูดของท่านเพราะเราไม่ได้เป็นคนพูด
ครับ
เราถอดออกมาฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็ถอดจากเทปมาเราก็มีความเข้าใจว่าท่านอธิบดีอาจจะ เซ็นไปแล้ว หรือไม่อย่างไรเมื่อท่านบอกว่าถึงเซ็นไปแล้วก็ไม่เป็นผลวันนี้เราก็ต้องการความชัดเจนจากทางกระทรวงว่าเมื่อท่านในฐานะที่เป็น ตัวแทนของท่านรัฐมนตรีเนี่ยยืนยันกับพี่น้องว่ายังไม่มีการอนุญาตนะครับฉะนั้น ในกรณีที่ว่าถ้ายังไม่มีการอนุญาตหรือ ถ้ามีการเซ็นไปแล้วของท่านอธิบดีอดีตอธิบดีเนี่ยมันจะมีอะไรมาชี้แจงกับพี่น้องประชาชนได้ในเมื่อว่าท่านอธิบดีพูดแต่ว่าไม่มีเอกสารชี้แจงพี่น้องประชาชนและวันนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับผมก็จะขอความกรุณาท่านในฐานะที่ท่านปลัดก็อยู่และเจ้าหน้าที่ก็อยู่เนี่ยให้ท่านทำหนังสือยืนยันชี้แจงมาได้ไหมฮะผมเราจะได้ประชาสัมพันธ์ด้วยท่านยืนยันชี้แจงเลยว่าวันนี้เนี่ยโรงงานไทยเจเนอเรลไนท์โคแอนด์โค้กเนี่ยทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้เซ็นอนุมัติหรือว่าไม่ได้มีการอนุญาตให้ก่อสร้างโรงงานเราจะได้เอาตัวนี้เป็นบรรทัดฐานไว้ให้ท่านยืนยันมาเลยไม่ใช่เฉพาะเพียงคำพูดให้มีเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยเดี๋ยวจะมีพี่น้องเรารอรับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นหลักฐานในการยืนยันของท่านอีกทีหนึ่งเป็นตัวหนังสือ จะกรุณาได้ไหมฮะตรงนี้
ผมคิดว่ามีค่าเท่ากันนะ คือขณะนี้ ผมในฐานะตัวแทนรัฐมนตรีท่านปลัดในฐานะหัวหน้าข้าราชการสูงสุดในกระทรวงก็ได้ยืนยันกับท่าน ผู้รักษาการอธิบดีกรมเนี่ย ก็ยืนยันว่ายังไม่ได้เซ็น นะก็ไม่ ผมเข้าใจว่ามันไม่มีเหตุผลอื่นที่จะมาเอาความไม่จริงมาพูดกับท่าน ท่านปลัดมีอะไรจะเสริมไหมครับเชิญครับ
ทานโทษครับแล้วผมจะเชื่อถือใครได้ครับเพราะวันนั้นผมอยู่ในสถานที่ที่
หนังสือ
ท่านบอกว่า ท่านเซ็นเพราะ สถานทูตจีนอ่ะกดดันท่านถึง2 ครั้งท่านจางอี้หมิงครับแล้วผมจะเชื่อใครได้ครับท่านมาบอกว่าไม่เซ็นแต่ท่านบอกว่าเซ็นเนี่ย
หนังสือมา
ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องเซ็นเอกสารที่ว่า อนุญาตนี่นะฮะยืนยันได้ว่ายังไม่มีการเซ็นนะครับส่วนที่ท่าน ทิบดีท่านพูดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านพูดในเชิงอะไรแต่ว่าลักษณะที่ว่าแล้วผมก็ไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้เนี่ยไปกระทบกระเทือนต่อสิ่งที่เราก็ไม่สัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับผมก็ไม่อยากให้ เราก้าวล่วงไปถึงจุดนั้นก็เอาเป็นว่ายืนยันได้นะครับว่ายังไม่มีการเซ็นใบอนุญาตเด็ดขาดเพราะว่าผมเองเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยยังไม่ได้เซ็นแล้วผมก็สอบถามท่านรักษาการทิบดีแล้วก็ยังไม่ได้เซ็นใช่ไหม
ไม่มีครับ
ครับยืนยันกันด้วยคำพูดเหรอครับท่าน
ยังไม่มี ก็นี่สมมติเป็นข่าวไปมันก็คือตัวที่ผูกมัดผมอยู่แล้วนะฮะ ใช่ไหมฮะแล้วก็ผูกมัดผมอยู่แล้วว่า
คือทุกวันนี้นะครับทั้งข้าราชการทั้งนักการเมืองน่ะพูดอะไรเชื่อถือไม่ได้เลยครับแค่พูดว่ายืนยันเนี่ยเราไม่เชื่อถือครับมีอะไรที่มากกว่านี้ไหมครับ
เอาผมขออย่างนี้แล้วกันฮะที่ผมได้เสนอไปเมื่อสักครู่คือ ขอให้ท่านออกหนังสือชี้แจงก็ได้ฮะออกหนังสือชี้แจงผมรอท่านได้ฮะออกหนังสือชี้แจงมา แค่นั้นนะใครจะลงนามก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่ขอให้ท่านออกหนังสือชี้แจงมาจะได้ให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจในส่วนนี้
ได้ฮะเดี๋ยวผมออกให้ก็ได้นะครับเมื่อเข้ามาชี้แจงกันแต่ต้องรอก่อนนะแป๊บหนึ่งนะฮะนะครับเอาง่ายๆบอกว่า ช่วยพิมพ์ให้ที
ได้ครับเดี๋ยวจะทำหนังสือยืนยันให้นะครับ ที่จริงเนี่ย ในหลักอย่างที่ท่านปลัดบอกอะสิ่งที่พูดไปนี้ก็เป็นข่าวก็ผูกมัดกันอยู่แล้วว่าเรายืนยันยังไงแต่ว่าเพื่อ ไม่ใช่เพื่อความสบายใจเดี๋ยวจะยืนยันให้ออกหนังสือยืนยัน ได้ครับได้ครับได้ ครับ
ท่านครับ ผมอยากจะอีกใบหนึ่งคือว่าให้เดินเครื่อง นี่ใบอนุญาตนี่ออกแต่ละขั้นตอนเนี่ยที่ท่านบอกว่าไม่เคยออกใดๆเลยเนี่ย หมายความว่าตั้งแต่โรงงานสร้างมาเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตเลยใช่ไหมครับ
ในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมไม่มีใบอนุญาต
ถูกต้องไหม แล้วทำไมเขาสร้างได้แล้วนี่อธิบดีบอกว่า อนุญาตให้สร้างก็แสดงว่าโรงงานนั้นสร้างเพราะอนุญาตจากอธิบดีกรมโรงงานใช่ไหมครับ และที่บอกว่าไม่ได้อนุญาตใดๆเลยเนี่ยท่านพูดเมื่อกี้บอกไม่มีอนุญาตใดๆเลยแล้วไอ้นี่เป็นอะไรครับเป็นศรีธนญชัยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับอย่างนี้ครับท่านฟังช้าๆนะครับ การขออนุญาตสร้างอาคารเนี่ย เขาขออนุญาตจากอบต.แต่การอนุมัติ ให้ดำเนินกิจการให้เป็นโรงงานให้มีใบประกอบการเป็นโรงงานเนี่ยอยู่กับกระทรวงอุตสาหกรรมณวันนี้ยังยืนยันว่า กระทรวงอุตสาหกรรมยังไม่ได้ออกใบอนุมัติใบอนุญาตใดๆให้ดำเนินการเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเลยครับ
และที่อธิบดีพูดว่าอนุญาตให้สร้างเนี่ย สร้างอะไรครับโรงงานหรือว่าสร้างบ้านครับ
สร้างอาคารครับ
สร้างอาคารโรงงานหรือเปล่าแล้วอธิบดีมีอำนาจให้สร้างอาคาร
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นหน้าที่ของอบตครับเป็นอำนาจ
และที่ท่านบอกอนุญาตให้สร้างนี่ครับอะไรครับอนุญาตอะไรครับ
ไม่ผมไม่เข้าใจที่สิ่งที่ท่านอธิบดีพูดครับเพราะว่าผมไม่ได้ฟังอยู่ด้วย
ก็ ผมอ่านตามนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เมื่อกี้ท่านบอกว่าอนุญาตใดๆไม่เคยอนุญาตเลย
ครับ ครับแต่ข้อเท็จจริงเป็น ใช่ครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่ใช่ครับ
ผมถึงแจ้งว่าแล้วอนุญาตให้สร้างเนี่ยอธิบดีอนุญาตให้สร้างอะไรครับอธิบดีโรงงานเนี่ยมี อำนาจให้สร้างโรงงานหรือสร้างบ้านครับ
ไม่มีครับไม่มียังไม่มีใบอนุญาตจากอธิบดีใดๆทั้งนั้นนะครับ
กระทรวงอุตสาหกรรม
และที่เขาสร้างอยู่เนี่ยมันสร้างด้วยใบอนุญาตอะไรครับ
ของอบตครับ
อบต.แล้วทางกระทรวงโรงงานนี่มีอะไรที่จะไปกำจัดปล่องได้ไหมที่ปล่องที่ลอยฟ้าอยู่นั่นน่ะปล่องอะไรฮะนั่นปล่องควันนะครับปล่องควันบ้านโรงงานโรงครัวใช่ไหม
ครับ ก็อย่างนี้ครับ เราเนี่ยได้เห็นว่าเขาก่อสร้าง
ครับ
เราสั่งระงับไปแล้วนะฮะแล้วสั่งระงับไปแล้วแล้วดำเนินคดีด้วยใช่ไหมท่านพงเทพครับ
สร้างโรงงาน
ผมก็สงสัยแค่นั้นแหละครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ต่อไปนี้เวลาจะสร้างโรงงานต้องไปขออบตใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับท่านปลัด
คืออย่างนี้ฮะอนุญาตปลูกสร้างเนี่ยเป็นเรื่องของท้องถิ่นนะครับเป็นเรื่องของอบต.แต่อนุญาตประกอบกิจการโรงงานเนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ต้องเรียนอย่างนี้เลยว่ามันจะมีใบอนุญาตอยู่สองส่วนถ้าใบอนุญาตปลูกสร้างเนี่ยก็ต้องไปดูว่าใบอนุญาตปลูกสร้างของอบต.เนี่ยให้ปลูกสร้างเป็นอะไร ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีประกอบกิจการโรงงานนะซึ่งคุมสองส่วนตั้งและประกอบเนี่ยมันเหลือใบอนุญาตใบเดียว แล้ววันนี้เนี่ยที่อย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีพูดนะฮะแล้วก็ท่านรักษาการอธิบดีเนี่ยเราก็เช็คกันตรวจสอบแล้วเนี่ยยังไม่มีการเซ็นใบอนุญาตออกจากกระทรวงอุตสาหกรรมแต่อย่างใดนะครับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน แต่ใบอนุญาตปลูกสร้างนี่เป็นเรื่องของอบต.นะครับ
คือที่ท่านถามเมื่อกี้ท่านถามมีเหตุผลนะผมเข้าใจว่าท่านถามด้วยความกังวลว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นต่อไปเนี้ยใครจะสร้างโรงงานก็แอบไปสร้างอาคารก่อน
ถูกต้อง
ถูกไหม
ถูกต้อง
อันนี้ครับคือที่มาที่นโยบายใหม่ของรัฐมนตรีเพิ่งดำเนินการไปเมื่อเร็วๆนี้ก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ย